ทุกคนสวัสดีครับมีม้าด้วยเห็นไหมนี่แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะที่เราเห็นอยู่จะแทรกมาตรงนี้ฮะจะซึมเข้ามาตรงด้านซ้ายมือแล้วก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นเหมือนกับเกาะยวนใช่ไหมเขาเรียกแล้วก็เป็นที่ตั้งของตะวันแดงเดินเลี้ยวขวาข้ามเนี่ยฮะข้ามคลองชลประทานแม่น้ำที่ว่าเนี่ยนะฮะไปก็จะเป็นที่พักติดดินที่พักน่ารักน่ารักนอนสบายมากทุกคนจ๋า มีม้าด้วยเนี่ยเขาเป็นศูนย์เป็นโรงเรียนสอนขี่ม้าใช่ไหมอันนี้สะพานเดชาติวงศ์พระอาทิตย์ตกดินตรงฝั่งนี้ค่ะทุกคนจ๋าสะพานเดชาติวงศ์เขามีประวัติศาสตร์นะฮะนี่เมืองสองแควหรือสี่แควเมืองสี่แควแห่มังกรทุกคน นอนถ้ำบรเพชรอร่อยเด็ด ปลาน้ำจืดอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้ยคำขวัญของนครสวรรค์ทุกคนจำได้ยังเดี๋ยวเราต้องมาทวนกันนะ ต้นไม้ประจำจังหวัดคืออะไรครับต้นอะไรจำได้ยังวันก่อนบอกไปแล้วใน EP ก่อนปลาประจำจังหวัดปลาอะไรครับปลาสวายทุกคนจ๋า นี่ค่ะเอ้ยสะพานเดชาติวงศ์สวยมากนี่ทุกคนจริงๆถ่ายเครื่องนี้อยู่เมื่อกี้กำลังอธิบายว่าวงจรชีวิตการเดินทางเจออะไรบ้างบางทีติดต่อไปจะขอไปถ่ายโปรโมทสิ่งดีๆให้ต้องติดต่อไปล่วงหน้าจะได้ดูว่าที่นั้นๆร้านนั้นๆใช่ไหมครับเขาต้อนรับเราไหมจะได้รู้แต่ถ้าเราเดินทะเลอะทะล่าไปบางทีเขาก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้วแหละในฐานะลูกค้าถูกปะเขาก็จะชอบใจแต่ถ้าเราโทรเข้าไปคุยเนี่ยเขาจะเอ๊ะจ่ายตังค์หรือเปล่าเราจะกลัวเสียงบประมาณไม่มีงบอะไรก็แล้วแต่หรือว่าไม่พร้อมอะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้จากน้ำเสียงจากการคุยหรือบางทีเงียบทำเงียบทำเป็นไม่สนใจขอดูตัวอย่างหน่อยได้ไหมแค่อะไรประมาณเนี้ยแต่พอส่งไปทำเป็นเงียบเพราะบางคนมารู้ทีหลังเขาบอกว่าเราไปแต่โรงแรมหรูๆไประดับแบบดุสิตาลัยระดับแบบแลคอนนอนบายเดอะเรสหาดใหญ่อย่างเงี้ยนะครับหรือ River Square Beach Resort ที่มีแบบห้องน้ำสระว่ายน้ำอะไรประมาณนี้เป็นแบบหาสมุทรของกินเพียบมันก็คนละสไตล์อ่ะเราไม่ได้รังเกียจหรอกใช่ไหมฮะแต่บางที่เนี่ยเขาจะแบบพอดูตัวอย่างแล้วเขาจะกลัวมากเขาบอกว่าโรงแรมเขาเป็นโรงแรมเล็กๆที่ร้านค้าเขาร้านเล็กๆเขาไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือบางทีก็ไม่ได้เกี่ยวกับความไม่พร้อมหรอกด้วยความที่ว่าเหมือนกับถ้าไปถ่ายให้เขา ไม่ต้องคิดตังค์อ่ะเขายินดีอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เราก็ไม่อยากจะคุยเรื่องนั้นนะเพราะว่าที่โทรไปคุยเนี่ยเราต้องการวัดการต้อนรับของเขาก่อนไม่ใช่ว่าจะมาคุยกันแต่เรื่องเงินเงินทองทองถูกไหมฮะเราก็จะแบบว่าจะได้รู้ว่าที่ไหนควรจะไปอะไรประมาณเนี้ยทุกคนฉะนั้นจริงๆชีวิตยูทูบเบอร์ที่เจอกับตัวเองเอามาทำเป็นหนังได้อะเอามาทำเป็นละครหนังชีวิตรักได้เลยทุกคนที่ฮะนครสวรรค์แห่ หมายความว่าไงว่าแห่ คืออะไรฮะ สวยมากมุมนี้สะพานเดชาติวงศ์ทุกคนเห็นไหมเดินมาจากบ้านติดดินเมื่อกี้มันตัดไปเสียดายคลิปนี้มากเลยถึงบอกว่าช่องของเรานอกจากจะเป็นช่องบันเทิงบอกต่อสิ่งดีๆเราก็คุยกันอย่างนี้ฮะเหมือนกัลยาณมิตรเล่าสู่กันฟังทุกคนแล้ววัดจอมพจน์อยู่ตรงนู้นหรอตรงนู้นหรอ ใช่ไหม จอมพจน์นาคคีรีอะไรของเขาอะตรงนั้นใช่ไหม น่าจะอยู่ฝั่งนู้นทุกคนจ๋านี่ฮะเขาบอกแม่น้ำสองสีเหรอตรงเนี้ยตรงไหนดูยังไงเรายังไม่รู้เลยทุกคน ไม่เป็นไรเนาะสำหรับช่องของเราสบายๆค่ะถึงแม้จะเป็นช่องเล็กๆก็ถือว่าทำความดีบอกต่อสิ่งดีๆเนี่ยต้องขอบคุณบ้านติดดินมากๆน่ารักมากเป็นบ้านเป็นหลังๆมีความเป็นส่วนตัวสงบซึ่งนักท่องเที่ยวจะชอบนะบางทีของดีๆเนี่ยต้องการใช้การประชาสัมพันธ์ก็คือการบอกต่อเนี่ยฮะบอกต่อบอกต่อแต่ถ้าเกิดใช้การโฆษณาเนี่ยบางทีมันก็สิ้นเปลืองถูกไหมฮะโฆษณาได้แค่ครั้งเดียวก็หมดไปแล้วเหมือนโฆษณาทางทีวีอะฮะ3 นาที30 นาทีนาทีละ500,000 ล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะหมดไปแต่ถ้าประชาสัมพันธ์เนี่ยมันจะอยู่นานอยู่กับปากคนพูดบอกต่อสิ่งดีๆไปเรื่อยๆถูกไหมครับเอาไปแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยเวลามีคนมา โพสต์ใน Facebook อ่ะเขาตามหาที่พักในเชียงใหม่ ที่พักที่เกาะกูดอะไรเงี้ยฮะนี่ก็จะเข้าไปเม้นเลยในส่วนตัวก็จะรีบเข้าไปเม้นแต่จะไม่บอกว่าเราเคยไป เราไปในฐานะที่เราเคยไปรีวิวแต่เราจะบอกว่าเคยไปเที่ยวมาเองเดี๋ยวเขาจะบอกเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปบอกว่าเราเคยไปรีวิวเนี่ยเขาจะมองว่าไอเนี้ยมาอวยถูกไหมครับแต่เราบอกในแง่ของการประชาสัมพันธ์ว่าเคยไปมาแล้วดีจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ที่พักดีจริงเราถึงจะไป ร้านอาหารไหนดีจริงเราถึงจะแวะไปแซบอะไรเงี้ยฮะอันนี้ก็พูดไวไปหน่อยเนาะ ธรรมชาติสวยมากแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคนจ๋า นี่สะพานเดชาติวงศ์ครับทุกคน เลิศมาก ยิ่งใหญ่อลังการมากสะพานเดชาติวงศ์เขาจะมี3สะพานคู่กันนะฮะทุกคน นึกถึงเวลาไปอยุธยาเขาจะมีสะพานปรีดีพนมยงค์สะพานนเรศวรสะพานเอกาทศรสข้ามแม่น้ำป่าสัก3สะพาน3ชื่อข้ามแม่น้ำป่าสักในที่เดียวกันเลยทุกคน นะตรงรถไฟอะฮะทุกคนนี่ฮะบรรยากาศสวยมากทุกคน นี่ครับปิงวังยมน่านอยู่ตรงไหนจ๊ะเอาต้องปากน้ำโพเนาะต้องไปปากน้ำโพ เนี่ยลอดใต้สะพานไปตรงนี้ก็ได้ทุกคนจ๋าถ้าเราลอดใต้สะพานไปตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะไปบรรจบสตรีนครสวรรค์แล้วก็เลี้ยวเข้าไป บ้านติดดินได้เหมือนกันตรงนั้นก็จะมีคาเฟ่นะฮะไปเราเดินกลับก่อนดีกว่า จะได้ เห็นภาพชัดว่าสะพานเดชาติวงศ์ตรงนี้ฮะครับนั่งรถสีเขียวจากรถไฟมาก็จะลงตรงนี้ฮะเลี้ยวขวาเข้าไปถนนสวรรค์คีรีทุกคนแล้วก็ลงสวรรค์คีรี31ใช่ไหมตรงสตรีนครสวรรค์ก็เดินเข้ามาบ้านติดดินนะฮะ250 เมตรเมื่อวานเช็คแล้วประมาณไม่เกิน300 เมตรด้วยซ้ำ นะฮะ บรรยากาศดีมากทุกคนครับ โอเคนะอยากมานครสวรรค์อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนครสวรรค์เพราะจะไปปากน้ำโพไปบึงตะโกไปตาคลีที่เที่ยวเยอะแยะเลยตาคลีโดยเฉพาะเมืองจันเสนนะฮะตาคลีก็จะมีเป็นเมืองเมียเช่าสมัยก่อนนะฮะกงกรรมไหมทุกคนจ๋าเรนูเป็นสาวกงสาวเมืองตาคลีชุมแสงอะไรเงี้ยเป็นละครที่สะท้อนชีวิตของตัวละครที่น่าสนใจมากๆพี่ใหม่เจริญปุระเบลล่านั่นก็ นครสวรรค์นะฮะเป็นเรื่องราวของชาวนครสวรรค์ตาคลีชุมแสงนะฮะมาอำเภอเมืองก็นั่งรถไฟมาได้ แล้วก็มาลงที่สถานีรถไฟหนองปลิง นั่งรถ2แถว 12 บาท มาลงตรงหน้าสตรีนครสวรรค์เช็คอินที่ บ้านติดดินได้เลยทุกคนจ้าแล้วก็กินข้าวมันไก่ไหหลำก็อยู่ใกล้ๆค่ะร้านไหนที่เราเอ่ยถึงไปมาแล้วแสดงว่าดีจริงนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าทำไมร้านนั้นไม่ไปอ้าวร้านนั้นก็อาจจะไม่ได้อยากจะต้อนรับเราไงเขาอาจจะมีอะไรของเขาอะเขาก็ไม่อยากให้ฟ้าดินรับรู้คดีของเขาเขาอาจจะไม่อยากให้ช่องเล็กๆของเราอะแต่อย่าบอกว่าช่องเล็กของเราก็อย่าด้อยค่านะช่องเรามีโฆษณาเป็นร้อยๆตัวเราก็ภูมิใจอย่ามาดูถูกฉะนั้นถึงบอกว่าต้องมองที่ตัวเขาว่าทำไมเขาถึงไม่อยากให้เราไปเขาถึงไม่ต้อนรับเราอันนี้ต้องอยู่ที่ตัวเขาไม่ได้อยู่ที่ตัวเราเราทำดีที่สุดบอกต่อแต่สิ่งดีๆถูกไหมฮะอุ้ยสวยมากทุกคนจ้า โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะสวยมากสะพานเดชาติวงศ์ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะไปค่ายฮะค่ายจิรประวัติโรงพยาบาลจิรประวัตินะฮะไปบึงบรเพชรก็ได้แล้วก็ไปสายรถไฟนั่งรถไฟไปเหนือก็ได้ไปกรุงเทพก็ได้ไปลพบุรีอยุธยาได้หมดเลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนจ๋า